หลังจากเกิดสงครามเทพเจ้าครั้งล่าสุดไปแล้ว เทพเจ้าเหล่านั้นไปไหน เขายังอยู่กับเราหรือเปล่า คลิปนี้มาพูดคุยกันครับ ใครที่ตามเรื่องของสงครามเทพเจ้าไปแล้วนะครับ ก็จะพอเข้าใจนะ ใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวปะติดปะต่อเอาครับ บางจุดเนี่ยอาจจะต้องมาขยายนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะเกินไป แต่วันนี้จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนว่า หลังจากที่สงครามครั้งสุดท้ายของสงครามเทพเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้น และเทพเจ้าเหล่านั้นหายไปไหน เทพเจ้าที่เรากล่าวนี่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เทพเจ้าที่เรากล่าวนี่ก็คืออนูนากินะครับ ซึ่งเป็นต่างดาวนะครับที่ลงไปยังโลกในยุคแรก แล้วก็สรรสร้างมนุษย์นะครับในการตัดต่อพันธุกรรมเกิดขึ้นมา แล้วมนุษย์ในยุคซูเมเรียน ยุคหลังๆ ยุคจดบันทึกอะไรเหล่านี้นะครับก็ต่างยกว่านี่คือพระเจ้าของพวกเขา มนุษย์ในยุคนั้นก็ยกให้อนูนาคีเป็นพระเจ้า เพราะว่าเขามีความสามารถมากนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำมือของอนูนาคีทั้งหมดเลย เขาก็เลยบอกว่านี่คือพระเจ้าที่เดินอยู่กับพวกเขานั่นเองนะครับ แต่ว่าอนูนาคีเองเนี่ยก็มีหลายสายสายสายพันธุ์เหมือนกันนะ เพราะว่าแต่ละยุคเนี่ยยุคผู้ผู้ผู้ก่อกำเนิดยงลงมานะรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอะไรประมาณนี้นะครับ และต่อมาเทพต่างๆพอลงมายังโลกเนี่ยมาอยู่ที่เมืองนิปปูว่ามาอยู่ตรงนั้นบ้างก็สร้างรากสร้างฐานเกิดขึ้นทั่วโลกเลย เพราะเขาสกัดทองคำนี่แล้วนะครับต้องการขนส่งทองคำกลับไปยังดาวนิบิรุนั่นเองก็เกิดความไม่พึงพอใจนะครับในรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งคนสำคัญนะครับที่ผมจะกล่าวถึงก็คือมาดุก มาดุกเนี่ยเป็นลูกของเอนกินะครับอนุนาคีเนี่ยมีสองคนที่สำคัญคือเอนกิกับเอลิน ซึ่งเป็นลูกของอนูนะครับและเอนกิเนี่ยก็คือคนที่ตัดต่อสายพันธุ์มนุษย์เอนเอลินเนี่ยคือคนที่ไม่ชอบมนุษย์นะครับและมาดุกเนี่ยเป็นลูกของเอนกิและมันมาดุกเนี่ยก็เกิดที่โลก เขาไม่ได้เกิดจากดาวนิบิรุเพราะความสามารถเขานี่จะไม่ได้เท่าเทียมกับชาวอารูนาคี เพราะว่าเขาเกิดอยู่ในเอ่อเอ่อเรียนน้ำโจมของโลกนะครับและความสามารถไม่ได้เท่า แล้วมาดุกเองก็เป็นคนที่แบบหัวรั้นมากๆนะครับ หรือเป็นคนที่ไม่ได้ชื่นชอบอะไรเลยโดยเฉพาะมนุษย์มาดุกก็ไม่ชอบมนุษย์เหมือนกันนะครับท้ายที่สุดพอเทพต่างๆทวยเทพต่างๆลงมาก็เกิดสงครามเกิดขึ้นครั้งหนึ่งครั้งสองพอครั้งที่สองนี่คือสูญเสียสิ้นเลย ทุกอย่างพังราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับทุกคนก็เหลือบ้างบางที่เมืองใหญ่ๆ เมืองสำคัญที่เอลินเอนกิเคยสร้างก็จบสิ้นไป มนุษย์ที่เหลือในยุคนั้น มนุษย์ก็รู้สึกเสียศรัทธาต่อเทพเจ้าของพวกเขามากเลย เพราะเขาไม่เข้าใจว่าเทพเจ้าเหล่านี้ในเมื่อสรรสร้างทุกสรรพสิ่งมาแล้วทำไมต้องทำลายด้วยน้ำมือตัวเอง มนุษย์ก็เริ่มเริ่มเสียศรัทธา ในขณะเดียวกันมาดุกนะครับที่ไปประกาศชัยชนะเนี่ยมาดุกก็จะไปอยู่ที่บาบิโลน ทุกคนก็รู้จักบาบิโลนนะเขาไปประกาศตนว่าตนนี้แหละคือผู้ปกครองทวยเทพและผู้ปกครองมนุษย์ในยุคนั้นพอเป็นผู้ชนะสงครามนะครับ แต่มาดุกเองนะทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าถ้าในคัมภีร์ต่างๆเนี่ยถ้าใครที่เคยศึกษาเขาจะรู้ว่ามาดุกมีส่วนสำคัญมากในคัมภีร์ศาสนาต่างๆ จะเอ่ยชื่อถึงมาดุก และมาดุกเองเนี่ยไม่ได้มีชื่อแค่มาดุกนะครับ ผมจะย้ำอีกทีนะว่าอนูนาคีเนี่ยเขาไม่มีอายุขัย เขามีเทคโนโลยีในการเปลี่ยนจากร่างนี้ไปสู่ร่างอื่นได้ เขาอยู่หมื่นปีเขาอยู่สองหมื่นปีเขาก็ไปเป็นคนนู้นคนนี้และเทพหนึ่งองค์สององค์สามองค์บางคนเนี่ยก็คือเทพองค์เดียวกัน อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะแล้วมาดุกก็ไปอยู่ที่มาบาบิโลน แต่มาดุกเนี่ยเป็นผู้ชนะสงครามไงมาดุกก็เลยให้เขียนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสงครามก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยกลายเป็นว่าคัมภีร์ที่เกิดขึ้นจากมาดุกเองเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่ไม่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเข้าใจนะ การเขียนคัมภีร์แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนเขียนนี่คัมภีร์นั้นมันเลยถ่ายทอดมาเป็นรุ่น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 จนมาถึงปัจจุบัน ก็เลยทุกคนว่าโอ้มาดุกเป็นเทพยิ่งใหญ่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็แล้วแต่คัมภีร์ไม่เหมือนกัน ในขณะเดียวกันและเอนกีกับเอลลีนไปไหนเอนกีกับเอลลีนเองเนี่ยว่ากันว่านะครับอย่างเอนกีเนี่ยก็น่าจะไปอยู่ที่อียิปต์นะครับและไปแฝงตัวอยู่ในกระบวนการศาสนานะครับก็เป็นอีกชื่อหนึ่งก็ใช้เทคโนโลยีในการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างเข้าไปส่วนเอลลีนเองนะครับก็ไปอีกที่หนึ่งนะครับในยุคนั้นเลย แต่ก็ไม่ได้กล่าวถึงมากมายว่าเอ้ยหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่ามนุษย์ในที่ต่างๆที่อยู่บนโลกเนี่ยที่เคยถูกปกครองด้วยทวยเทพเนี่ยก็ตีตั้งตนขึ้นมาเป็นใหญ่ว่าฉันนี่แหละที่จะมาปกครองมนุษย์ เพราะว่าฉันเนี่ยคือทายาทของพระเจ้า ประมาณนั้นแล้วก็มีการจากในแหล่งต่างๆ ก็จะยกตนขึ้นมาครอบครองแล้วก็ปกครองมนุษย์ด้วยกันเองตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนระบบใหม่เลย คือจะไม่พูดถึงเรื่องเทพเจ้าอีกต่อไป ก็จะกลายเป็นว่าหลังยุคนั้นก็จะไปปกครองโดยมนุษย์นั่นเองนะครับทุกคนนะ ถามว่ายุคนั้นเหลืออะไรไปบ้างทุกคน ก็เหลือเพียงนักบวช นักบวชยังคงทำหน้าที่สวด นักบวชยังคงทำหน้าที่ต่อพระเจ้าของพวกเขาต่อเทพเจ้าอย่างพวกเขานะครับคัมภีร์ต่างๆก็ยังคงเหลืออยู่นะเอ่อคัมภีร์บันทึกต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ก็ยังคงเหลืออยู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคัมภีร์ต่างๆที่ถูกตกแต่งโดยฝ่ายต่างๆ มันก็ตกต่อมาเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นแล้วเกิดมนุษย์ในยุคหลัง มนุษย์ยุคหลังก็ปกครองกันเองทำสงครามกันเอง และศาสนาก็เป็นเรื่องสำคัญที่แบ่งแยกมนุษย์และทำให้เกิดสงคราม นะครับ ฝ่ายควบคุมโลกในยุคปัจจุบันรู้ดีว่าศาสนานั้นเป็นเรื่องเซนซิทีฟและควบคุมมนุษย์ได้ เขาเลยเข้าไปแทรกแซงในวงการศาสนา แล้วบิดเบือนคัมภีร์บิดเบือนคำสอนทั้งสิ้น เพื่อให้มนุษย์ตกอยู่ในท่าควบคุมที่เรียกว่าแมทริกซ์ศาสนานั่นเองถามว่าเทพเจ้าเหล่านี้ไปไหนจะกลับมาอีกไหม ในคัมภีร์โบราณบอกว่าพวกเขาจะกลับมา